หลังจากที่เราได้ทราบนะคะในเรื่องของการที่จะเลือกใช้วัตถุดิบนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเลือกใช้หรือว่าเป็นการแนะนำวัตถุดิบแค่เพียงบางตัวเท่านั้นนะคะจริงๆในการทำขนมเนี่ยมีวัตถุดิบที่มีค่อนข้างหลากหลายชนิดมากกว่านี้นะคะแต่ว่าเป็นอะไรที่เราเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นในกลุ่มของ สารให้ความหวานนะคะอย่างเช่นน้ำตาลหรือว่าในกลุ่มของนมนะคะหรือว่าแป้งชนิดต่างๆเนี่ยก็เราจะพูดถึงในหัวข้อเรื่องของวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารตะวันตกกันไปแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่มาเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันจะมีวัตถุดิบที่กล่าวไปนะคะก็คือมันจะมีค่อนข้างหลากหลายชนิดแล้วก็ปัจจุบันนี้มันมีขายเนี่ยหลายแบบมากนะคะดังนั้นหลายๆท่านอาจจะยังสับสนอยู่ว่าแต่ละตัวใช้งานยังไงทำไมราคามันถึงแตกต่างกันนะคะก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่นำมาฝากกันนะคะ ส่วนในเรื่องของพื้นฐานนะคะหรือว่าหลักในการประกอบอาหารหรือว่าการทำขนมเนี่ยสิ่งแรกนะคะที่เรามักจะเคยได้ยินนะคะในการทำขนมก็คือการตีเมอแรงนะคะซึ่งเมอแรงเนี่ยนอกจากเอาไปทำตัวขนมแล้วนะคะหรือว่าแบบผ่านการอบแล้วก็สามารถรับประทานได้แล้วเนี่ยตัวเมอแรงยังสามารถนำไป เป็นส่วนประกอบนะคะในการที่จะทำขนมได้หลากหลายชนิดนะคะอย่างเช่นมูสนะคะที่เราทำเป็นขนมหวานแช่เย็นนะคะหรือว่าทำเป็นพวกกลุ่มของมาการองนะคะที่เราใช้หรือเป็นขนมหวานแบบคลาสสิกแบบฝรั่งเศสต่างๆนะคะที่จะตีตัวเมอแรงเนี้ยใส่ลงไปด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักนะคะว่าเมอแรงที่เราพูดถึงเนี้ยมีกี่แบบนะคะแล้วก็แต่ละแบบมีวิธีการตีหรือว่าส่วนผสมเนี้ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะซึ่งตัวแรกนะคะที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็จะเรียกว่าคลาสสิกเมอแรงนะคะ ตัวคลาสสิกเมอแรงนะคะหรือบางครั้งอาจจะเรียกว่า French meringue ก็ได้นะคะก็คือเป็น เมอแรงแบบดั้งเดิมนะคะแบบสมัยดั้งเดิมเลยนะคะซึ่งตัวคลาสสิกเมอแรงหรือว่าตัว French meringue เนี่ยเขาจะมี2แบบด้วยกันนะคะก็คือตัวแรกเนี่ยแบบแข็งนะคะตัวที่2ก็คือแบบอ่อนนะคะแบบแข็งเนี่ยเขาจะใช้น้ำตาลทรายนะคะเป็นจำนวน2เท่าของไข่ขาวนะคะหรือคิดเป็นอัตราส่วนเนี่ยคือ2ต่อ1นะคะแล้วก็ตัวเมอแรงเนี่ยจะคงตัวได้ดีนะคะเหมาะกับการทำเปลือกเมอแรงพวกกลุ่มคุกกี้นะคะหรือว่าใช้ทำขนมทั่วๆไปก็ได้คือไม่นิยมนำมาทานเลยนะคะแต่ว่าจะเอาไปเป็นส่วนประกอบในการทำขนมนั่นเองค่ะตัวที่2นะคะเป็นเมอแรงแบบอ่อนนะคะก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ จำนวนเท่ากันกับไข่ขาวนะคะหรือว่าอัตราส่วน1ต่อ1นะคะแล้วก็เวลาตีเสร็จได้ที่แล้วเนี่ยเขาจะมีการอ่อนตัวนะคะมากกว่าเมอแรงแบบแข็งนะคะนิยมใช้เป็น ท็อปปิ้งนะคะที่เราอาจจะเคยเห็นก็คือเวลาเราทานตัวพายเลมอนนะคะก็จะมีตัวเมอแรงตัวนี้บีบอยู่ด้านบนแล้วเขาก็จะใช้ตัว ไฟนะคะ burn ด้านบนให้มันมีสีน้ำตาลขึ้นมานะคะก็ตัวนี้ก็จะนิยมใช้ในการ top ด้านบนนั่นเองนะคะหรือว่าจะใช้ในการเสิร์ฟที่มีเวลาอันสั้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดวางไว้นานเนี้ยมันก็จะเกิดการยุบตัวนะคะเพราะว่าเมอแรงเนี่ยพอพูดถึงเมอแรงปั๊บเนี่ย เราก็จะต้องเตรียมส่วนผสมให้ถูกต้องแล้วนั่นก็คือวัตถุดิบจะมีอยู่แค่2ตัวนะคะก็คือไข่ขาวแล้วก็น้ำตาลทรายเท่านั้นนะคะซึ่งตัวไข่ขาวเนี่ยจะตีให้ขึ้นฟูได้ดีนะคะหรือว่าจะคงตัวได้ดีเนี่ยไข่ขาวก็ต้องเป็นไข่ขาวที่มีความสดใหม่นะคะนั่นก็คือต้องมีความข้นหนืดที่ค่อนข้างมากกว่าไข่เก่านะคะซึ่งไข่เก่านะเมื่อเราตอกออกมาแล้วเนี่ยตัวไข่ขาวก็จะมีความเหลวนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลาสสิกเมอแรงหรือว่า French meringue นะคะแบบคลาสสิกเลยนะคะตัวที่2นะคะก็จะเรียกว่า sweet meringue ค่ะส่วนประกอบเหมือนกันนะคะก็คือมีไข่ขาวแล้วก็มีตัวน้ำตาลทรายนะคะแต่แตกต่างกันที่วิธีการตีค่ะสำหรับตัว sweet meringue เนี้ย ก็จะเป็นเมอแรงที่ตีไข่ขาวนะคะบนอ่างน้ำอุ่นนะคะแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาลทรายนะคะใส่ลงไปแล้วก็ตีจนน้ำตาลทรายเนี่ยละลายนะคะแล้วก็ตัวไข่ขาวเนี่ยก็จะมีการ ฟูมากขึ้นนะคะแล้วก็เขาจะมีการควบคุมอุณหภูมินะคะให้ไม่เกิน50องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำมาตีให้ขึ้นฟูนะคะซึ่งเมอแรงตัวนี้เนี่ยเขาก็จะนิยมนำไปใช้เป็นฐานนะคะบนขนมชนิดหนึ่งนะคะก็คือที่เรียกว่าขนมพัฟโลวานะคะก็จะเป็นเหมือนเมอแรงเป็นก้อนๆแล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาก็จะใส่พวกกลุ่มของผลไม้สดต่างๆนะคะเพราะว่าตัว sweet meringue เนี่ยคุณสมบัติของเขาคือมันจะมีความแข็งมากกว่าแบบอื่นนะคะดังนั้นเนี่ยเขาจะเลือกใช้ตัว sweet meringue นะคะในการที่ทำขนมที่เรียกว่าพัฟโลวานะคะตัวนี้นั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะเป็นตัวที่3นะคะตัวที่3ตัวนี้เนี่ยมักจะนิยมใช้กันมากที่สุดนะคะแต่วิธีการทำเนี่ยจะยุ่งยากมากกว่าแบบอื่นๆนะคะแต่วัตถุดิบหลักๆของเขาเลยก็คือมี2ตัวเหมือนกันก็คือไข่ขาวแล้วก็ตัวน้ำตาลทรายนะคะตัวอิตาเลียนเมอแรงค่ะอิตาเลียนเมอแรงเนี่ยเขาจะไม่ใช้น้ำตาลทรายนะคะใส่ลงไปในไข่ขาวโดยตรงแต่จะนำน้ำตาลทรายเนี่ยไปต้มก่อนนะคะต้มให้เป็นน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเนี่ยก็คือจะใช้ตัวน้ำนะคะน้ำเป็น1เท่าของน้ำตาลทรายนะคะต้มให้เดือดแล้วก็วัดอุณหภูมิใช้เทอร์โมมิเตอร์นะคะในการวัดให้ได้อุณหภูมิ117องศาเซลเซียสนะคะแต่หากใครไม่มีเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยก็สามารถทดสอบได้ด้วยตัวเองนะคะก็คือสามารถตักตัวน้ำเชื่อมเนี้ยหยดลงมาในภาชนะที่มีน้ำอยู่นะคะแล้วก็สังเกตดูว่าตัวน้ำเชื่อมตัวนั้นเนี่ยมันหยดเป็นก้อนกลมๆหรือยังนะคะหากใส่ลงไปแล้วมันกระจายไปกับน้ำหรือว่าละลายหายไปเลยเนี่ยแสดงว่ายังไม่ได้ที่นะคะแต่หากหยดลงไปแล้วมันเริ่มเกาะตัวแข็งเป็นก้อนแล้วก็เป็นลูกบอลเล็กๆนะคะไม่ได้แข็งมากจนเกินไปเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้นะคะซึ่งการทดสอบตัวนี้เนี่ยเราก็จะเรียกน้ำเชื่อมที่ได้ระดับนี้เนี่ยเรียกว่า soft ball นะคะก็คือเป็นน้ำเชื่อมที่มีก้อนไม่ได้แข็งมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ สามารถบีบได้แต่เมื่อมันหยดลงไปด้วยตัวเองเนี่ยก็คือจะเกาะเป็นก้อนนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำตัว น้ำเชื่อมนะคะที่เราตีจนได้ที่แล้วเนี่ยใส่ลงไปในอ่างผสมนะคะที่เราตีไข่ขาวจนขึ้นฟูเล็กน้อยแล้วนะคะเราก็ใส่ตัวน้ำเชื่อมเนี่ยลงไปแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะคะตัวเมอแรงชนิดนี้เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเงากว่าชนิดอื่นๆนะคะแล้วก็จะมีความคงตัวมากนะคะก็จะนิยมนำไปใช้ในการทำมาการองก็ได้นะคะหรือว่าทำตัว baked Alaska นะคะก็คือมีไอศครีมอยู่ข้างในแล้วก็เขาจะบีบตัวอิตาเลียนเมอแรงตัวนี้ค่ะไว้รอบๆตัวไอศครีมนะคะแล้วก็ใช้เครื่องทอสนะคะในการที่จะ burn ไฟให้เป็นสีน้ำตาลนะคะก็จะเรียกว่า baked Alaska นะคะหรือจะนำไปใช้ในการ ทำตัวมูสก็ได้นะคะก็เป็นขนมชนิดหนึ่งที่มีลักษณะฟูเบานะคะซึ่งก็คือจะมีส่วนผสมของตัว เมอแรงนะคะที่เป็นอิตาเลียนเมอแรงนั่นเองนะคะ หรืออาจจะนำไปใช้ในการแต่งหน้าขนมนะคะต่างๆก็คือเพื่อเพิ่มความมันแล้วก็เพิ่มความหอมหวานนะคะให้กับตัวขนมนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นเมอแรงนะคะ3แบบที่เขาจะนิยมใช้กันก็วิธีการของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างกันในเรื่องของวิธีทำนั่นเองนะคะเมื่อเราทราบถึงในเรื่องของเมอแรงแล้วนะคะสิ่งที่เราควรจะทราบอีกอันต่อไปก็คือเป็นเรื่องของส่วนประกอบในการทำขนมนะคะในการทำขนมหวานตะวันตกเนี่ยเราสามารถประยุกต์ได้นะคะก็คือเราสามารถประยุกต์ดัดแปลงแต่งขนมยังไงให้หน้าตาออกมาสวยน่ารับประทานนะคะซึ่งตัวแป้งทาร์ตหรือว่าแป้งพายเนี่ยก็จะมักจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะคะในการที่จะทำให้ตัวขนมเนี้ยมันเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็ดูน่ารับประทานมากขึ้นนะคะซึ่งในที่นี้ก็คือจะมาอธิบายในเรื่องของการทำตัวของแป้งพายแป้งทาร์ตต่างๆนะคะตัวแรกเลยนะคะก็คือเป็นแป้งชนิดเนื้อร่วนรสเค็มนะคะซึ่งวัตถุดิบหลักๆที่เขาใช้ในการทำตัวแป้งชนิดร่วนเนี่ยนะคะก็คือจะมีตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะแล้วก็มีเนยที่แช่เย็นจัดแล้วนะคะแล้วก็ มีส่วนของไข่ไก่บ้างเล็กน้อยนะคะเพื่อให้เป็นตัวประสานกันนะคะ วิธีการทำเนี่ยเขาก็จะนำเนยนะคะมาผสมกับแป้งแล้วก็อาจจะใช้มีดนะคะหรือว่าใช้ที่ตัดแป้งก็ได้สับให้เนยเป็นก้อนเล็กๆแล้วก็พยายามให้ตัวแป้งเนี่ยเขาเคลือบเม็ดเนยไว้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้เมื่อเราไปอบเนี่ยเมื่อเนยละลายนะคะแป้งเขาก็จะมาประสานตัวกันมันก็จะเกิดความร่วนนะคะหรืออาจจะบางที่อาจจะใส่ไข่เพิ่มเข้าไปก็ได้นะคะแต่ว่าเนื้อสัมผัสก็อาจจะ ร่วนน้อยกว่าที่เราไม่ใส่ไข่นั่นเองนะคะแต่จะทำให้เมื่อเวลาเรารีดแป้งก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็นแป้งชนิดเนื้อร่วนรสเค็มนะคะก็จะใช้ในการทำพวก ทาร์ตผลไม้ต่างๆนะคะซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยพอเราผสมกันเข้ากันเรียบร้อยเป็นก้อนแล้วเนี่ยนำไปพักไว้จนได้ที่แล้วนะคะก็จะมารีดให้เป็นแผ่นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำมากรุลงพิมพ์นะคะแล้วก็นำตัวแป้งที่เรากรุเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปเข้าเตาอบนะคะเพื่อให้เกิดการเซตตัวแล้วเราถึงจะใส่ไส้ต่างๆลงไปซึ่งไส้ก็อาจจะเป็นพวกครีมนะคะครีมบาวาเรียนครีมอะไรต่างๆที่เรา ต้องการที่จะใส่ลงไปนะคะเมื่อเซตตัวแล้วเราก็จะหั่นพวกผลไม้นะคะที่มีสีสันต่างๆหรือว่ามีรสเปรี้ยวเนี้ยวางตกแต่งไปด้านหน้านะคะก็สามารถจัดเสิร์ฟคู่กับครีมนะคะหรือว่าซอสที่เป็นซอสขนมหวานต่างๆก็ได้นะคะ ถัดไปนะคะตัวแป้ง ชนิดเนื้อร่วนแต่ว่ารสหวานนะคะก็เหมือนกับชนิดแรกแต่ว่าแค่มีการเพิ่มส่วนผสมของตัวน้ำตาลทรายใส่เข้ามาแค่นั้นเองนะคะก็จะทำให้มันมีเนื้อสัมผัสที่มีความ หวานมีความกรอบมากขึ้นนะคะถัดมานะคะตัวที่3นะคะเรียกว่าเป็นแป้งชนิดผสมร้อนนะคะก็คือเป็นส่วนผสมแบบเดียวกันเลยนะคะก็แบบที่1และแบบที่2ต่างกันแค่เราจะเอาเนยนะคะไปทำการละลายก่อนเพื่อให้เนยเนี้ยมันมีความร้อนแล้วก็เป็นของเหลวนะคะแล้วก็ใส่ลงมาในแป้งนะคะแล้วก็นวดแบบวิธีเดียวกันนะคะนวดให้เข้ากันแล้วก็พักให้ได้ที่นะคะตัวนี้จะมีข้อดีก็คือจะมีกลิ่นของเนยนะคะหรือที่เราเรียกว่า nut butter นะคะก็คือจะมีความหอมมากกว่าแบบแรกนะคะแต่ว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยก็จะมีความแข็งมากกว่าแบบแรกนั่นเองนะคะตัวที่4นะคะก็จะเป็นแป้งชนิดผสมครีมชีสนะคะก็จะเป็นเพิ่มตัวครีมชีสเข้ามานะคะแล้วก็ ตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันก็จะมีความเปรี้ยวแล้วก็มีความหอมเล็กน้อยนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเรียกว่าตัวแป้ง puff pastry นะคะตัวแป้ง puff pastry เนี่ยจะเป็นตัวแป้งที่ค่อนข้างจะทำยุ่งยากกว่า4ตัวด้านบนนะคะเพราะว่ามันจะต้องมารีดทีละชั้นเมื่อเราผสมแป้งพับได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ต้องมารีดทีละชั้นโดยแต่ละชั้นจะสลับชั้นไปด้วยตัวไขมันนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ไขมันที่จะใช้เนี่ยก็คือตัวมาการีนนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่ละลายที่อุณหภูมิห้องแล้วก็รีดไปเรื่อยๆนะคะสลับชั้นกันไปนะคะเพื่อให้ตัวไขมันเนี้ยมันแทรกอยู่ตามชั้นแป้งต่างๆนะคะเราถึงจะนำไปใช้งานอย่างเช่นเอาไปทำเป็นตัวฐานของแอปเปิลนะคะ apple crumble อะไรต่างๆก็แล้วแต่ใส่ลงไปนะคะหรือไปทำเป็นพวกของ Danish ก็ได้นะคะก็คือใส่พวกของหวานนะคะลงไปด้านบนนะคะแต่ปัจจุบันนี้นะคะตัวแป้ง puff pastry เนี่ยเนื่องจากมันทำยากใช่ไหมคะทำจริงๆแล้วทำไม่ยากแต่ว่าขั้นตอนจะค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากนะคะก็จะมีแป้ง puff pastry สำเร็จรูปเนี่ยวางจำหน่ายนะคะ ผู้บริโภคหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเพียงแค่ไปซื้อตัวแป้งตัวนี้มานะคะแล้วก็วางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้มันคลายตัวนิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยก็คือรีดแล้วก็เราไม่ว่าเราจะใส่ตัว กล้วยก็ได้นะคะแล้วก็ราดซอสช็อกโกแลตต่างๆแล้วก็นำไปอบนะคะเพียงเท่านี้ก็จะได้เป็นตัวขนมหวานที่ไว้เสิร์ฟเป็นจานอาหารตะวันตกนะคะก็คืออาจจะทานกับพวกผลไม้หรือว่าทานกับพวกซอสที่เป็นซอสของหวานต่างๆนะคะก็แล้วแต่ที่เราจะรังสรรค์ออกมานะคะว่าการที่จะ create เมนูขนมหวานต่างๆเนี่ยเราจะต้อง คิดการตกแต่งในจานนะคะว่าจะมีอะไรบ้างแล้วก็เนื้อสัมผัสหรือว่ารสชาติเนี่ยมันไปด้วยกันได้ไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบนะคะที่เราจะใช้ในการที่จะทำขนมนะคะในขั้นตอนต่อๆไปนะคะก็คือวิธีการตีเมอแรงนะคะ3แบบแล้วก็วิธีการเตรียมแป้งพายหรือว่าแป้งทาร์ตเอาไว้สำหรับบรรจุไส้ขนมหรือว่าบรรจุพวกผลไม้ต่างๆค่ะ